ว้าว สวัสดีครับเพื่อนๆ เราจะมาเปิดกล่องเชิดสิงโตกันครับ นี่ เชิดสิงโตจากประเทศจีนนั่นเอง ว้าว ออกมาแล้ว เปิดสวิตช์ตรงนี้ขั้นแรกเห็นไหมครับ จะมีแค่ไฟ แล้วก็เปิดสวิตช์ขั้นถัดไป มันก็จะแดนในลักษณะแบบนี้ โอ้โห ต่อไปครับ เป็น dinosaur แบคิโอซอรัส ม้าโพนี่ ตัวต่อไปเป็นเจ้า เสือ วัว zebra ม้าลาย วัวครับวัว วัวสีน้ำเงิน คิงคองเต้น เอ้ย ลิงอุรังอุตังสิ แล้วก็ม้า dinosaur สไปโนซอรัส โอ้ มีไฟด้วย มีไฟที่ตา ก็ dinosaur อีกหนึ่งตัว เป็น dinosaur ทีเร็กซ์ใส่เกราะเหล็ก และตัวนี้ก็คือม้า โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย